สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับการขันน็อตหรือหมุนน็อตอะไรประมาณนี้ ทีนี้เป็นเครื่องอ่า two in one two in one นี้ body เป็นอัลลอยอัลลอยคืออลูมิเนียมคืออันเดียวกันเนี่ยแต่ว่าอัลลอยมันจะผสมเหล็กเข้ามาเหมือนจะความแข็งแข็งกว่ามีเนียมเออหรือเป็นมีเนียมอีกเกรดหนึ่งที่ว่าแข็งก็ว่าได้เออแล้วแต่จะเรียกเนี้ยครับ ทีนี้ผมกำลังจะให้ความรู้เกี่ยวกับการหมุนน็อตนะครับ คือเกลียวมิเนียมเนี่ยมันความแข็งแรงมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วครับ ทีนี้เทคนิคการหมุนเกลียวนะแต่อันนี้ผมเพิ่งซ่อมเกลียวมา โดยที่จะฝังเกลียวเข้าไปใหม่ เป็นเกลียวทองเหลืองที่แข็งแรงหน่อย แข็งแรงกว่าเดิมเนี่ยครับ ทีนี้ก็ทำการอัดเกลียวอัดอะไรเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเพื่อมี เอฟ ซี หลายๆคนที่มาดูคลิปนี้ก็จะได้มีความรู้กันนะครับไม่ว่าการหมุนเกลียวไม่ว่าจะเป็นเครื่องเครื่องอ่า two in one หรือเครื่องอะไรก็ว่าไปเกี่ยวกับการขันน็อตนะครับ คืออันนี้สำคัญบางคนก็เปิดมาเจอปุ๊บเลื่อนผ่านเพราะว่าใครๆก็เป็นเออมีความคิดแบบนี้ อันนี้ผมแต่จริงๆนะผมพูดตรงๆเลยนะ ผมเจอนะร้อยละห้าสิบห้าสิบห้าสิบคือขันน็อตไม่เป็น แค่ไหนได้แค่ไหนไม่ได้อะไรประมาณนี้คือไม่รู้เรื่องเลย ต้องใช้คำว่าอ่าแค่หมุนเข้าคลายออกนี้ห้าสิบห้าสิบยังไม่รู้เลยแล้วตึงแค่ไหนได้แค่ไหนหรือแค่ไหนพอดีอย่างเงี้ยครับอ่าอันนี้มาให้ความรู้ครับเกี่ยวกับน็อตนะครับ สมมุติว่าเราใช้น็อตยาวเท่านี้นะคือเราหมุนสมมุติว่าเราสังเกตดูเราหมุนมาสุดเกลียวแล้วใช่ป่ะสุดเกลียวคือเหมือนว่าสุดไปไม่ได้แล้ว เราแค่กระดกข้อมือแค่นิดเดียวประมาณประมาณนะเปอร์เซ็นต์ก็เอ่อแค่เดียวประมาณนี้จู้แล้วครับน็อตเข้าเข้าคันประมาณนี้ แต่ที่ผมเจอมาหลายๆคนก็หมุนสุดเกลียวแล้วก็ยังไม่รู้ว่าต้องหมุนเท่าไหร่ถึงจะได้ หมุนเป็นรอบก็มีครับ หมุนแบบอัดเข้าไปแบบแน่นเอี้ยเลย จนเกลียวขนาดขนาดเหล็กเหล็กรอนะครับเหล็กรอหรือเหล็กเหนียวอย่างเงี้ยครับ เกลียวมันหลุดเลยเพราะว่าจากดูดูจากประสบการณ์คนทำงานไม่มีความรู้เกี่ยวกับขันน็อตอะไรประมาณนี้ แต่นี้ผมมาให้ความรู้การหมุนน็อตต้องใช้มือครับเบเบ basic พื้นฐานถ้าอย่างเงี้ยเราก็ใช้มือหมุนไปก่อน หมุนสักอย่างน้อยนะอย่างน้อยสามเกลียวครับสามรอบง่ายๆหนึ่งสองสามถ้าหมุนเข้าได้ค่อยใช้ประแจ ตามที่หลังนะครับหมุนตามไม่ใช่ว่าเริ่มต้นด้วยใช้ประแจหมุนเข้าไปเลยหมุนเข้าแค่นิดเดียวฟืดๆแล้วก็ใช้ประแจอัดเข้าไป คือเกลียวมันไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมันจะเกลียวมันจะเสียหายได้ ข้อที่สองไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ช่างครับเกี่ยวกับ เครื่องจักรใบมีดหรืออะไรที่มีฝุ่นครับ ถอดออกมาทำความสะอาด อันนี้ผมทำแล้วเสร็จแล้วนะผมไม่ได้ให้ดูตอนทำคือมาอธิบายสำหรับคนที่เขามาดูก็ทำความสะอาด คือให้มันสะอาดเลยสะอาดหมดจดเลยเกลียวอะไรเนี้ยแล้วก็ อ่าฉีดน้ำมันเข้าไปใหม่ เสร็จแล้วค่อยมาประกอบ เออไม่ใช่ว่าแต่จริงๆแล้วนะมันไม่ใช่ผมว่าเองคือปกติฝุ่นครับฝุ่นทับเครื่องแล้วก็ยังก็ยังตั้งใบมีดได้อยู่เลยครับเออฝุ่นเต็มร่องร่องใบมีดก็ยังก็ยังเปลี่ยนใบมีดได้อยู่เลย ผมไปเจอหลายๆหลายๆโรงงานคือเป็นแบบนี้หมด คือการที่จะเปลี่ยนใบมีดข้างหนึ่งเนี่ย หรือเปลี่ยนวันละครั้งเนี่ย ทุกครั้งที่ทำต้องสะอาดเลยหัวมีดนี่ต้องเป่าให้สะอาดเลยแล้วก็ทำความสะอาดทำความสะอาดแล้วก็ใช้สเปรย์พ่น อ่าสเปรย์สเปรย์พวก น้ำมันนะพ่นหน่อยเพื่อที่จะ คันน็อตถ้าเป็นประกับก็ดึงประกับออกมาก็ทำความสะอาดประกับ เป่าทำความสะอาดประกับเรียบร้อยก็ ล้างน็อตล้างอะไรน็อตนี่ถอดออกมานะถอดออกมาก็หรือไม่เอาไปแช่ แช่น้ำมันทั้งตัวเลยก็ได้อย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นประกับยาวๆคนที่มีเครื่องยี่สิบสี่นิ้วยาวๆแบบนี้ มันไม่สามารถที่จะแช่ น้ำมันในคุหรือกะละมังอะไรได้เลย เรา ต้องใช้แปรงครับใช้แปรงมาถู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 แล้วก็พ่นโซล่าหรืออะไรล้างล้างเกลียวน็อตเนี่ยที่มันฝุ่นเนี่ยครับ คือปกติแล้วเนี่ย ไม่รู้นะสำหรับผมอ่ะผมเป็นช่างซ่อมบำรุงมาผ่านการอบรมโดยโรงงานไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือฝรั่ง คือเครื่องมืออย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าเราไปทำงานเนี่ย สมมุติว่าเปลี่ยนใบมีดใบมีดสกปรกอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ เราประกอบกลับไปนี่คือตกงานได้เลย คือก่อนที่จะทำงานเขาก็อบรมมาแล้วเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดูคุณเห็นอะไรไหมครับ อันนี้เกิดจากสนิมหรือไม่ก็คราบอะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ยยางไม้เออยางไม้มันอุดเข้ามาหน้ามีดตรงนี้นะ เห็นไหมครับเนี่ย ดูดูในกล้องเหมือนเหมือนสนิมหรือสีอะไรสักอย่างแต่เป็นยางไม้ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ประกอบกลับเข้าไปนี่มีงานเข้าแน่เลย ก็ย้ายโรงงานได้เลย เปลี่ยนเปลี่ยนงานใหม่ได้เลยครับ ปกติเราต้องใช้แปรงลวดนะครับ เครื่องเครื่องเครื่องขัดแปรงลวดขัดก็ได้ หรือแปรงลวดใส่เกียร์ก็ได้ ต้องขัดให้เกลี้ยงเลย ให้ให้สะอาดเลยห้ามห้ามใช้ผ้าทรายนะครับ ผ้าทรายขัดนานี้ไม่ได้ เดี๋ยวมีดมันไม่อยู่ครับ มันระดับมันไม่ได้อะไรประมาณนี้ล็อกมันไม่อยู่ ขัดเสร็จแล้วก็น็อตพวกนี้ครับทำความสะอาดนะครับ ไม่ใช่ว่าหมุนไม่ได้เลยเนี่ย ใช้มือหมุนไม่ได้เลย บางตัวก็หมุนได้ บางตัวก็หมุนไม่ได้นี่หมุนได้นะ ต้องทำความสะอาด ถึงจะ ประกอบกับเข้าใหม่ได้เงี้ย แต่ที่ผมเจอก็ไม่ว่าจะเป็นหลายๆคน ก็ถามเข้ามาผมก็บางทีก็ปวดหัวนะ แค่หมุนน็อตยังหมุนไม่เป็นเงี้ยครับ ก็เลยมาอัดคลิปสอนต้องทำความสะอาดทุกครั้ง ต้องสะอาดเลยแหละ สะอาดเลย สะอาดแล้วก็พ่นน้ำมันพ่นน้ำมันเสร็จแล้วก็ ประกอบเข้าใหม่ ไม่ใช่ประกอบ ฝุ่นเต็มไม่เลย อย่างนั้นมันมันเกินเข้าใจว่าเข้าใจว่าเป็น เป็นโรงงานไม้ครับ เข้าใจแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นว่าทำงานแบบ ฝุ่นท่วมเครื่องเออปวดหัวก็ อันนี้ก็สอนประมาณนี้เกี่ยวกับการหมุนน็อตใช้มือหมุนนะครับ หมุนสักสามรอบแล้วค่อย อ ใช้ประแจหมุนตามอะไรประมาณนี้แล้วทุกครั้งที่ ใช้ไม่ว่าจะเกี่ยวกับน็อตนะครับหมุนน็อตหรือถอดหรืออะไรเนี่ยทุกครั้งเนี่ยต้องทำความสะอาดน็อตทุกครั้งเลย ขัดฝุ่นขัดสนิมน็อตหรืออะไรเนี่ยทำความสะอาดชโลมน้ำมันให้เรียบร้อยถึงประกอบเข้าไปได้เงี้ยครับไม่ใช่อัดไป ฟืดๆหมุนแอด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 อย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้ฝุ่น หมุนยังไม่เข้าเลยแบบเอียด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 มีมีเสียงครับเออแบบไม่มีน้ำมงน้ำมันเลยหมุนไปอย่างนั้นเออไม่อยู่ช่างช่าง เพราะอะไรอ่ะอะไรประมาณนี้ก็ แล้วก็มีอีกอีกเรื่องนึงครับ อีกเรื่องนึงคือ คนที่ประกอบใบมีดทุกครั้งอ่ะเราก็ สำหรับเบสิกคนที่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ช่างมือใหม่หรือมือมืออะไรก็ว่าไป เราประกอบใบมีดเสร็จแล้วเราก็หมุนนี่เอามือหมุนก่อนนี่หมุนรอบตัวเนี่ยมันหมุนได้ไหมหมุนเงี้ย มันติดอะไรไหมเออหมุนได้ไหมเออลองดู ไม่ใช่ว่าประกอบเสร็จแล้วก็ เสียบไฟเปิดแป้ง เออมันผมว่ามัน พื้นฐานยัง ยังไม่มีขนาดส่งคลิปส่งอะไรให้ก็ ก็ยังไม่ปฏิบัติตามผมว่านอนยุบานครับเออไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไปชดไม่ได้โมโหนะคือผมว่าถ้าจะกีเกียจขนาดนั้นน่ะ นอนอยู่บ้านเถอะหรือไม่ก็ซื้อเครื่องจากผมไปแล้วก็ อ่าเวลาส่งคลิปส่งอะไรให้วิธีการตั้งใบมีดตั้งอะไรก็เราก็หมุนดูก่อนนะก่อนที่จะเปิดเครื่องว่ามันติดอะไรไหม สำหรับรุ่นนี้นะเท่าที่ผมเจอมานี่ เปิดแล้วหัวมีดลอยออกมาก็มีเพราะว่า ถึงขั้นว่า เป็นเรื่องปกตินะ เออเป็นเรื่องปกติการที่จะใช้เครื่องจักร ใช้เครื่องจักรโดยที่ไม่มีคู่มือ หรือ ไม่ ไม่ใฝ่หาเรียนรู้มาก่อนว่าเอ๊ะควร ใช้แบบไหนอะไรประมาณนี้คือ ตะบีตะบันไม่เป็นก็ทำเอออะไรประมาณนี้ก็มีเยอะ ก็เปิดทีนึงก็ใบมีดขบกับตัวเนี้ยเออตั้งใบมีดสูงไปมันก็มาอัดกับเฟรมเครื่องเนี้ย เออ เป็นเรื่องสำหรับผมนะเป็นเรื่องปกติเจอเจอจนว่าจนชินแล้วเออเจอประเภทนี้จนชินแล้วก็เลยมา เอ่อมาพูดคุยบางบางคนก็ ทำงานประมาทเกินอย่างเงี้ยครับแบบ ไม่เอาใจใส่เลยอะไรประมาณนี้การหมุนน็อตการอะไรฝุ่นฝุ่นเต็มรูน็อตแล้วก็ยังหมุนอยู่เลยครับประมาณนี้ ก็มาฝากไว้เผื่อใครที่มาดูคลิปจะได้ เอ่อมีความรู้บ้างไม่ใช่ว่าจะทำอย่างเดียว